อย่างน้อยเราจะไว้ใจกระทรวงพัฒนาสังคมได้จริงเหรอ
เออ
เมื่อวานเขาเพิ่งประกาศ
<laughs>
<laughs> ผู้เสียสละมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมยกย่องเชิดชูเกียรติ
ประกอบไปด้วยคุณสิริพรชัยสุดนะฮะนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทย
เออ อันนั้นเดี๋ยวไม่ต้องไปพูดถึงเดี๋ยวเอาเอาเอาคนสำคัญสามคนที่
อืม
สังคมเขาดราม่าคือ คุณอานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ครับ
นักวิชาการนิด้า
เออ
คุณปูจิตรกรบุษบาคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ผู้คร่ำครวญให้ประยุทธ์
นี่
คุณจุติอะแก
<laughs>
อยู่พรรคประยุทธ์นะ
ฮะ
ครับ
แกย้ายไปอยู่พรรคประยุทธ์แล้วแกก็เป็นรัฐมนตรีต่ออยู่ตอนนี้
เออเออเออ
เออแพ้เลือกตั้งกันนะ
เออ
ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะ
ครับ
เออแต่ก็เออใช้อำนาจหน้าที่ของการเป็นรัฐมนตรีนี่แกแกใช้ใช้ว่าผมไม่แน่ใจ
เออ
ในการเลือกเนี่ย
ครับ
ใช่ป่ะ คนที่เชียร์ฝั่งแกหมดเลย แล้วผมผมจะไปไว้ใจได้ไงกับเรื่องหยกอะ
เออเออเออนะฮะ
เรื่องเด็กมั้งคงไม่พลาดมั้ง
ฮะ
เออ
เออ
ถ้าพลาดก็ไม่ต้องเป็นพมกันแล้วยุบกระทรวงนี้ไป
รอดูแล้วกัน เออ
<laughs> พี่ชูวัฒน์อยากบอกอะไรกับคนที่เขาบอกว่าพี่มีตรรกะแถแถ
ก็ไม่เป็นไรฮะผมก็แถมาสิบกว่าปีแล้ว
เออ <laughs> พี่ถึกอยากบอกอะไรกับคุณปลื้มไหมพี่
เอ้ย ผมเป็นพวกห้ายอนะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อะไรบ้าง
เอ้า
กูยิ่งกว่านี้พูดง่ายๆ
<laughs> เอาก็เนี่ยยุคพวกผมอ่ะผมยาว
เออ
เสื้อยืด
เออ
ก็
สะพายย่ามรองเท้ายาง
รองเท้ายาง
ครับ
เออเดี๋ยวอะไรวะ ผมยาว
ยีนยีนยีน
นุ่งยีน
โอ้ห้าหยอ
ห้ายอ
ห้ายอสมัยนั้น
เออ
ใช่ป่ะพวกกระบวนการนักศึกษาเนี่ยเป็นมาหมดแล้วอ่ะ
ครับ
พี่อ๋อยอะไรแต่พี่อ๋อยก็เรียบร้อยแกจะไม่ทำ
ครับครับ
อะไรเงี้ยพี่อ๋อยพี่อ้วนไปจะถึง
แล้วก็ปฏิเสธการศึกษาด้วยเลย
ใช่ป่ะ
อ๋อ
เออ
เข้าป่าเลย
อ๋อนี่วัยรุ่นห้าหยอ
ก็ก็ใช่ป่ะเออมันก็มันก็เป็นกันมาตั้งนั้นแล้วโทษ
มันยิ่งกว่านี้
เออ
หงาคาราวานเป็นยิ่งกว่านั้นอีก
เออเออเออ
ใช่
ไม่ไม่ผมว่าหลายครอบครัวนะมีปัญหานี้เด็กหลุดออกจากการศึกษาพ่อแม่เนี่ยคุมไม่ได้เด็กแม่งเอาแต่แว้น
ครับ ครับ
เด็กแม่งเอาแต่สกอยเด็กแม่งเล่นแต่เกมแม่งคุมไม่ได้หมดแหละ
เออ เออ ครับ
พ่อแม่ทุกคนมีปัญหาหมดนี้ทั้งหมดนี้แหละ
เออเออ
แต่เขาอยู่กันยังไงล่ะ
ครับถ้ามีลูกอย่างหยกรับได้ไหม
แล้ว แล้ว หูหยกเขาสู้เพื่อคนอื่นด้วยซ้ำ
เออ
เรื่องนี้ทำไมคุณไปถึงถึงไปกีดกันเขาออกทำไมเขามองเขาเป็นตัวปีศาจขนาดนี้
เออเออ ครับ
ทั้งที่ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นด้วยซ้ำคือเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
เออ
เด็กทุกคนมีควรมีสิทธิ์ได้เรียน
ครับ
ถ้าอ้างเหตุผลผู้ปกครองรัฐต้องเป็นผู้ปกครองให้ก็ในที่แง่นี้ก็คือพม
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคือคุณจะให้ใครไปซีซัวเป็นผู้ปกครองต้องผ่านพมก่อน
แล้วแล้วสมมติว่าถ้าวันนี้เนี่ยพม
คือถ้าคุณอ้างว่าบุ้งเป็นไม่ได้อะไร
ฮะ
เออเออ
ต่างๆนี่ก็อะไรก็ไม่ได้ก็พอหมอก็ต้องเข้ามาไง
ก็พม
ถ้าพมรับเป็นผู้ปกครองให้กับหยกเนี่ยทัวร์จะลงไหมล่ะ
คุณจะมาลอยแพได้ไงล่ะ เอ้าก็คุณมีหน้าที่ตามกฎหมายอ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยว ฮะมันมีหน้าที่ตามกฎหมายคือยังไงเด็กต้องมีสิทธิ์ได้เรียน
อ่า อ่าอ่า ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนผู้ปกครองไม่มีผู้ปกครองแต่ผู้ปกครองเป็นไปตามระเบียบเพื่อไม่ให้เกิดกระบวนการในการไปหลอกลวงเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่รัฐก็ต้องเป็นพ่อแม่เด็กให้เด็ก
ครับ อืม
เออหรือว่าคุณจะ
เด็กที่เกิดมาไม่มีพ่อแม่รัฐก็ต้องเป็นพ่อแม่ให้เด็ก
หรือคุณจะไป หรือถ้าคุณจะไปรับรองให้บุ้งเป็นผู้ปกครองอันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
อ่า
ครับ
อ่าแต่ว่าหมายถึงว่าพมเขาเป็นผู้เข้าไปรับรองไง
ก็คน
ฮะ
เอออย่างเงี้ย
อ่า
แต่เรื่องหลักการเรื่องเด็กต้องมีสิทธิ์ได้เรียนเนี่ยต่อให้ไม่มีพ่อแม่อะไรต้องไม่มีเอกสารไม่มีมือที่จะเซ็นเอกสารใดๆไม่มีเงินก็ต้องได้เรียน
ครับ ครับ อ่าอ่า อ่า
แค่นี้เองง่ายๆฮะ
ต้องไม่หลุดจากระบบการศึกษา นะฮะ
ก็อันเนี้ยคือกลุ่มโมกหลวงริมน้ำองค์กรทางแรงงานเครือข่ายอะไรต่างๆนี่คือแบบเขาก็เขาก็เตรียมตัวที่จะไปจับตาวงประชุมเขาแบบนัดรวมตัวอยู่ที่หน้าพมใช่ไหมก็คือดูซิว่าจะผลจะออกมายังไง
ใช่นะฮะหยกก็ติดตามอยู่นะ
ครับ
ขณะที่วันนี้ก็ไปนั่งเรียนหนังสืออยู่ด้วย
แล้วก็มีแต่มีรัฐมนตรีด้วยนะ
วันนี้ก็เดินเข้าไปปกติเลย ใช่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 
เอรัฐมนตรีจะทำไงเนี่ยรัฐมนตรีว่าการเข้าประชุมปลัดกระทรวงอธิบดีกรมส่งเสริม
ใครอะรัฐมนตรีพัฒนาสังคมอะ
สุขภาพเด็กและเยาวชนจุติไกรฤกษ์ไงสหวิชาชีพอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาผอ.โรงเรียน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ประธานกรรมการสถานศึกษา
ครับ คือถ้าวันนี้เนี่ย
สมาคมผู้ปกครองและครู
ครับพี่ถึกถ้าวันนี้กระทรวงพัฒนาสังคมมีมติว่าโอเคบุ้งเป็นผู้ปกครองได้หรือทางกระทรวงพมเนี่ย รับที่จะเป็นผู้ปกครองปัญหาจะจบไหมเรื่องหยกเนี่ย
มอบตัว
ต้องจบสิ
ต้องจบสิหนึ่งก็คือว่าคุณต้องรับเขาเข้าเรียนข้อสอง ไอ้ระเบียบเรื่องระเบียบหรือไม่ทำตามระเบียบไม่ได้เป็นเหตุให้คุณไล่เด็กออกได้
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นเหตุให้คุณไล่ออกเด็กออกได้แล้วคุณต้องไปหาทางคุยกัน
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้คุณติดปัญหาเรื่องระเบียบบางเรื่อง
อันนั้น
อ่า
เช่นระเบียบว่าคุณไม่มีผู้ปกครองเป็นไม่ได้แล้วกฎหมายอ่ะคุณอ้างกฎหมายก็ได้อ้างระเบียบก็ได้มันไม่มีผู้ปกครองเลยรับไม่ได้มันจะไปติดปัญหาเรื่อง
ครับ ครับ
ซี ดี เอ็ม อะไรต่างๆอ่ะก็พมเป็นผู้ปกครองให้แล้วคุณจะมีข้ออ้างอะไรอีก
อ่าฮะ อืมอืม
ส่วนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อ
ฮะ
ไม่ใช่ข้ออ้างให้ไล่ออก
อ้างไม่ได้
อ่าอ่า
อ้างไม่ได้
แต่แน่นอนมันมีปัญหาเรื่องการการระเบียบของคุณในจากการการจัดการของคุณในโรงเรียนใช่ไหมเรื่องระเบียบเรื่องการปกครองอะไรของคุณอันนั้นก็ต้องไปหาวิธีจัดการ
ฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้ว
แต่ไปไล่เด็กออกไม่ได้
มันไม่ใช่ข้อบังคับ
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ข้อบังคับของกระทรวงแล้ว
ครับ
ก็โรงเรียนที่ไหนทางอีสานทางอะไรเขาก็ปล่อยให้เด็กแต่งตัวอะไรต่างๆใช่ไหม
เออ
แต่งตัวตามเพศสภาพก็มีอะไรก็เขาโรงเรียนต่างๆเขาปล่อยให้เด็กแบบมีเสรีภาพในการแต่งตัวแต่ว่า
ครับ
มันอยู่ที่ตัวโรงเรียนนี่เอง
อืมอืม
โรงเรียนนี้ปิดกั้นนะ
อืมอืมอืม
ขนาดเด็กออกมาเห็นป่ะที่บอกว่าเด็กออกมาเชียร์หยกช่วยกันอ่ะ
อ่าขึงป้ายเลยเมื่อวานนี้ที่ตึกสีชมพู
เออที่บอกว่า สสรุปแล้วไอเด็กพวกนั้นก็ถูก ครูถูกผออะไรคือแบบถูกครูถูกอะไรเนี่ย
เหรอ
เรียกแบบคล้ายๆแบบบี้ให้ผู้ปกครองมามาล็อบบี้มาปิดกั้นอะไรตั้งแต่วันก่อนแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ
เขาก็พยายามที่จะแบบปิดกั้นเด็กส่วนที่แบบมีเรียกร้องเสรีภาพอ่ะ
ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันมีข้อถกเถียงแบบนี้คุณชูวัฒน์พี่ถึกคุณผู้ชมครับเพราะว่ายูนิฟอร์มชุดนักเรียนเนี่ยเออมันสะท้อนถึงความเท่าเทียม ตกลงแล้วเนี่ยเออชุดนักเรียนมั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 นสื่อถึงความเท่าเทียมจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
มันสื่อถึงการถูกบังคับ
ไม่ใช่มันเป็นการบังคับ
คุณบังคับให้เท่าเทียม
อืมอืม
มันไม่ได้แปลว่าเท่าเทียม
ครับ
อะไรนะ
อย่าโกหกตัวเอง
สาธิตไปตอบโต้สิทธาบอกว่า
ถูกตอน
ทำไมเป็นทหารเอ้านักเรียนเป็นทหารเหรอ
เออ
ฮะ
คืออะไรฮะนักเรียนประธาน
เออสาธิต
ฮะ
สาธิตเอ่อไปโต้บอกว่า
เห็นอยู่
เออเออ
สิทธาคุณสิทธาตอนเป็นทหารก็ต้องใส่เครื่องแบบ
ครับ
ผมถามว่าเอ้า
อืม
แล้วนักเรียนนี่คือทหารเหรอ
เออ
ฮะ ทหารนะมันมีอีกอย่างมันเป็นอีกระดับนึงเลย
เขาอาจจะตีความว่าเป็นยูนิฟอร์มเหมือนกันไง
ก็ถ้าเกิดว่านักเรียนเป็นทหารเขาเรียกเขาก็เรียกทหารแล้วเขาไม่เรียกนักเรียน
เออ <laughs>
นักเรียนมันมันเป็นคนละระบบกันนะมันจริงๆคุณมองว่านี่แสดงว่าทัศนคติคุณอะ
เออเออ
นักเรียนกับทหารเป็นเหมือนกันคือถูกต้องถูกบังคับ
เออ ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่คุณมองการศึกษามันเป็นเรื่องเปิดกว้างที่คุณต้องให้เด็กคิดให้อะไร
คุณ คือ มันใช้ทหารเป็น center ของความถูกต้องทุกอย่างเป็นศูนย์กลางความถูกต้องไงอันนี้ถึงบอกว่ามันเป็นรัฐทหารมันเป็นอิทธิพลจากรัฐทหารเรื่องเครื่องแบบอ่ะ
เออ ฮะ ครับ ครับ
คือคุณใช้ทหารว่านั่นคือความถูกต้องปุ๊บ
อืม
อะไรไม่เหมือนทหารผิด
เออ
ทำไมทหารมันไม่ไม่แต่งตัวไปเวทวะเหมือนนักศึกษาทั่วมหาลัยมหาลัยทั่วโลกวะ
เออ ครับ
คือคุณเอาทหารเป็นความถูกต้องไม่ได้มันเพราะฉะนั้นไงเวลารัฐประหารคุณถึงใช่ไงเพราะทหารมันเป็นศูนย์กลางความถูกต้อง
เออ เออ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 
ถึงได้ไง
ครับ
รัฐประหารมากี่ครั้งแล้วประเทศไทยไม่ได้รัฐประหารครั้งสองครั้งนะคุณ
เออเออ
มหาลัยไทยก็ ยังแต่งเครื่องแบบกันอยู่เลย
เออ
ตลกอ่ะไม่แต่งเครื่องแบบข้อสอบไม่ได้ มันไม่มีอ่ะทั้งโลกไม่มีเขาแซวกันบอก
เออ
บ้าขนาดจีนคอมมิวนิสต์ยังแบบ <laughs> ไม่มีบังคับเลย <laughs> ใช่ป่ะ คือ คือมันตลกอ่ะ
เออเออ
ไอ้การแบบไปแบบว่าไอ้ อ้างว่าเครื่องแบบนักเรียนคือความเสมอภาคอะไรนะไม่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นตกลงแล้วชุดนักเรียนไม่ได้สะท้อนถึงความเท่าเทียม
ไม่มันไม่ได้สะท้อนอย่างนั้น
อืม
มันไม่สะท้อนอย่างนั้น
ความเท่าเทียมไม่ได้มันไม่ได้สะท้อนมาจากการถูกบังคับทั้งสิ้นอยู่แล้ว
ครับ
ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันประเด็นมันมันก็ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแบบคือคุณอยากทำให้มันดูสวยงามความเท่าเทียม
อ่ะ อ่ะ
คือพูดอยากอยากจะตอแหลกันทั้งประเทศใช่ไหม
อุ้ย
มันเป็นตรรกะเดียวกันนะ
เออ
เอ้ย
ตรรกะเดียวที่บอกว่า
ใส่ชุดนักเรียนมันเหมือนเหมือนกันนะบางทีอาจจะมีเด็กบ้านนั้นรวยบ้าน
มันเหมือนกันแต่มันไม่ได้แปล
มันก็มีเก่า
นี้จนใส่ชุดไพร
ว่าเท่าเทียมกัน
มีใหม่
เวทมามันมันไม่ได้ไง
มันมีเก่ามีใหม่
มันเหมือนกันไม่ได้แปลว่าเท่าเทียมกัน
เออ
คุณเอาคนขับรถเบนซ์เนี่ยคุณนั่งรถเบนซ์เนี่ย
ครับครับ
เลิกไหมมานั่งรถเมล์กับผมป่ะ
อืม
หรือมานั่งรถเก๋งกับผมไหม
เออ
มานั่งฮอนด้ากับผมไหมเท่าเทียมกันไหมล่ะ
ครับ เออ
จะเอาอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่มันไม่เหมือนกันมันไม่เกี่ยวกันแล้วมันคนละประเด็น
อุ๊ยสมัยก่อนก็ต้องแบบใส่มาให้แบบ
แล้วคุณจะมามาอ้างระเบียบนะแล้วก็ท่องกันแบบก็มันเป็นระเบียบก็มันเป็นระเบียบโทษทีฮะ
เออเออ
โลกเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยนะเอาอำนาจอธิปไตยไปแลกกับสนธิสัญญาว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิ์ของเด็กที่มีโอกาสได้เรียน
เออเออ ครับ เออ เออ
คุณทำตามระเบียบไหม
เออเออ
ทำตามระเบียบโลกดิ
ครับ
<laughs>
ทำตามระเบียบไม่ใช่เหรอ
ที่บอกว่าลูกด่าในเรื่องอะไรหรือเปล่า
เออเรื่องไง
ถ้าไปยุ่งกับชีวิตเขามากเกินไป
อ๋อแสดงว่าเคย
เห็นไหม สมัยใหม่เนี่ยเป็นอย่างนี้
เออ
คือเขาเขาเขาต้องตัดสินใจของเขาเองอะไรของเขาเอง
เออเออ
เพราะฉะนั้นลูกพ่อแม่ที่มีลูกสมัยใหม่ต้องเข้าใจเขาเขาก็เขารักเราเขาเขานับอะไรนะเขา คือโอเคแหละเขาเขาฟังเราเขาอะไรคำแนะนำแต่เขาต้องตัดสินใจของเขาเองใช่ไหมอันนั้นคือเรื่องที่คุณต้องคุณต้องเข้าใจว่า
ครับ ครับ เออ
คือคุณต้องปล่อยให้ลูกมีชีวิตของตัวเอง
ครับ
เราอยู่ในโลกยุคสมัยที่มันไม่ใช่โลกยุคสมัยที่แบบคล้ายๆกับว่าชีวิตมันแน่นอน
เออเออเออ
เหมือนกับยุคอะไรนะเป็นพนักงานธนาคารไปจนเกษียณอะไรอย่างนี้ไม่มีแล้ว
เออเออเออ
ลูกเด็กทั้งหลายเนี่ยมันต้องมันต้องคล้ายๆมันต้องต่อสู้ชีวิตของเขาเองอีกยี่สิบสามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีอ่ะใช่ป่ะงั้นคุณต้องปล่อยให้เขามีอิสระ
ครับครับ ครับ เออ
ในการคิดในการตัดสินใจของเขาเอง
ลูกพี่ยังเรียนอยู่ปะ
จบแล้วแต่หมายถึงว่าเขาก็จะตัดสินใจของเขาเองเขาจะทำอะไรเรื่องของเขา
อ่า ครับนะฮะ
ใช่ไหม อันนี้คือแต่เราโอเคเราเป็นห่วงได้เราถามได้อะไรนะแต่คุณอย่าไปยุ่งกับเขามากไงหมายถึงว่ามันต้องมีด้านที่เขาต้องตัดสินใจของเขาเองเขาจะไปยังไงก็ตามแต่
เออ เออ ครับนะฮะ
นั่นแหละคนสมัยใหม่มันต้องเข้าใจตัวเนี้ย
ครับ ครับครับพี่ชูวัฒน์เสรี เครื่องแต่งกายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ในเตรียมพัฒน์ไหม
ก็ผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นไปได้แล้วเปิดกว้างนิดนึงนะ
อืม
คุณไม่ต้องห่วงนะครูผู้ปกครองผู้อำนวยการทั้งหลายแหล่
ครับ
ไม่ต้องห่วงฮะปมบ้าอำนาจยังมีอีกหลายเรื่องฮะ
อืมอืม เออเออเออ
ปล่อยเรื่องนี้ไปให้คนให้เด็กได้แต่งกายเสรี
เออ เออ
จริงๆ
ได้มีวิธีอะไรของเขาเองคุณยังมีเรื่องอื่นๆที่คุณจะสามารถบริหารอำนาจตัวเองได้อยู่ฮะ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
จริงๆมันมันเป็นนโยบายรัฐบาลด้วยนะ
ไม่ต้องกังวล
ฮ่าฮ่า
หมายถึงว่าถ้า ถ้าพูดถึงนโยบายก้าวไกล
ครับ
ที่เป็นรัฐมนตรีศึกษาถ้าเป็นรัฐมนตรีศึกษานะ
เออเออ
มันเป็นนโยบายอยู่นะเรื่องของการเสรีภาพเรื่องพวกนี้
อ่า อ่า
ฮะ
ใช่ป่ะไม่บังคับเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
อ่า ครับครับ
ใช่ป่ะแต่ผมก็ยังแซวอยู่ว่าตกลงแล้วเอ่อ
อ่า
ถ้าเกิดรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยไปย้ายผอ.เตรียมพัฒน์เนี่ย
เออ
น่าจะซวยนะ
จบไหม
เอ้าเดี๋ยวก็โดนพวกนั้นไปหาว่าแทรกแซงกันมาโดนข้อหาว่าทวินไพศาลไง
ทวินไงทวินเปลี่ยนสีไง แต่
เออ
อะไรไง
แต่ใน
เออเออ
ฟ้องศาลปกครองฟ้อง
แต่ในเชิงนโยบาย
เออเออ
ศาลรัฐธรรมนูญ
นะฮะ
เออเออ
อันเนี้ยคุณเอาตัวเองเป็น center คุณไม่ปกป้องเด็กคุณไม่พยายาม
ครับ
เข้าใจเด็กหรือว่าเด็กเขาตั้งคำถามหรือต่อสู้อย่างเงี้ยคุณไม่ปรับเลยทำให้โรงเรียนมันคืบหน้าไป
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม ครับ
ที่จะให้เด็กเป็นเจ้าของโรงเรียนจริงๆเป็นเจ้าของเอ่อความคิดตัวเองอ่ะคือเขาสามคือทั้งเอางี้พูดด้วยนะผมว่าจำเป็นต้องย้ายฮะ
อืมอืม เออเออ ครับอุ้ย
ผอ.เตรียมพัฒน์ จริงๆกระทรวงรัฐมนตรีคนใหม่มาต้องย้ายทำให้ถูกต้องนะย้ายไปเลยว่าเพราะอะไรยังไง
ครับครับ ครับครับ อืม
บอกเหตุผลตรงๆมาแล้วก็ป้องกันใครเขาจะมาเล่นงานคุณแ
ครับ พี่
แต่ว่า
ต่ต้องย้ายฮะ
เออเออ
แต่ว่า
ต้องย้ายเป็นตัวอย่าง
อย่างน้อยเราจะไว้ใจกระทรวงพัฒนาสังคมได้จริงเหรอ
เออ
เมื่อวานเขาเพิ่งประกาศ
<laughs>
<laughs> ผู้เสียสละมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมยกย่องเชิดชูเกียรติ
ประกอบไปด้วยคุณสิริพรชัยสุดนะฮะนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทย
เออ อันนั้นเดี๋ยวไม่ต้องไปพูดถึงเดี๋ยวเอาเอาเอาคนสำคัญสามคนที่
อืม
สังคมเขาดราม่าคือ คุณอานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ครับ
เพราะนักวิชาการนิด้า
เออ
คุณปูจิตรกรบุษบาคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ผู้คร่ำครวญให้ประยุทธ์
นี่
คุณจุติอะแก
<laughs>
อยู่พรรคประยุทธ์นะ
ฮะ
ครับ
แกย้ายไปอยู่พรรคประยุทธ์แล้วแกก็เป็นรัฐมนตรีต่ออยู่ตอนนี้
เออเออเออ
เออแพ้เลือกตั้งกันนะ
เออ
ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะ
ครับ
เออแต่ก็เออใช้อำนาจหน้าที่ของการเป็นรัฐมนตรีนี่แกแกใช้ใช้ว่าผมไม่แน่ใจ
เออ
ในการเลือกเนี่ย
ครับ
ใช่ปะ คนที่เชียร์ฝั่งแกหมดเลย แล้วผมผมจะไปไว้ใจได้ไงกับเรื่องหยกอะ
เออเออเออนะฮะ
เรื่องเด็กมั้งคงไม่พลาดมั้ง
ฮะ
เออ
เออ
ถ้าพลาดก็ไม่ต้องเป็นพมกันแล้วยุบกระทรวงนี้ไป
รอดูแล้วกัน เออ
<laughs> พี่ชูวัฒน์อยากบอกอะไรกับคนที่เขาบอกว่าพี่มีตรรกะแถแถ
ก็ไม่เป็นไรฮะผมก็แถมาสิบกว่าปีแล้ว
เออ <laughs> พี่ถึกอยากบอกอะไรกับคุณปลื้มไหมพี่
เอ้ย ผมเป็นพวกห้ายอนะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อะไรบ้าง
เอ้า
กูยิ่งกว่านี้พูดง่ายๆ
<laughs> เอาก็เนี่ยยุคพวกผมอ่ะผมยาว
เออ
เสื้อยืด
เออ
ก็
สะพายย่ามรองเท้ายาง
รองเท้ายาง
ครับ
เออเดี๋ยวอะไรวะ ผมยาว
ยีนยีนยีน
นุ่งยีน
โอ้ห้าหยอ
ห้ายอ
ห้ายอสมัยนั้น
เออ
ใช่ป่ะพวกกระบวนการนักศึกษาเนี่ยเป็นมาหมดแล้วอ่ะ
ครับ
พี่อ๋อยอะไรแต่พี่อ๋อยก็เรียบร้อยแกจะไม่ทำอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็ปฏิเสธการศึกษาด้วยเลย
พี่อ๋อยพี่อ้วนไปจะถึง ใช่ป่ะ
อ๋อ
อ่ะ
เข้าป่าเลย
อ๋อนี่วัยรุ่นห้าหยอ
ก็ก็ใช่ป่ะเออมันก็มันก็เป็นกันมาตั้งนั้นแล้วโ
มันยิ่งกว่านี้
เออ
ทษหงาคาราวานเป็นยิ่งกว่านั้นอีก
เออเออเออ
ใช่
ไม่ไม่ผมว่าหลายครอบครัวนะมีปัญหานี้เด็กหลุดออกจากการศึกษาพ่อแม่เนี่ยคุมไม่ได้เด็กแม่งเอาแต่แว้น
ครับ ครับ
เด็กแม่งเอาแต่สกอยเด็กแม่งเล่นแต่เกมแม่งคุมไม่ได้หมดแหละ
เออ เออ ครับ
พ่อแม่ทุกคนมีปัญหาหมดนี้ทั้งหมดนี้แหละ
เออเออ
แต่เขาอยู่กันยังไงล่ะ
ครับถ้ามีลูกอย่างหยกรับได้ไหม
แล้ว แล้ว หุยกเขาสู้เพื่อคนอื่นด้วยซ้ำ
เออ
เรื่องนี้ทำไมคุณไปถึงถึงไปกีดกันเขาออกทำไมเขามองเขาเป็นตัวปีศาจขนาดนี้
เออเออ ครับ
ทั้งที่ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นด้วยซ้ำ